สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ แจกแล้วนะคะ แจกน้ำปลาร้าแล้วนะคะ ตอนนี้ ภาษาถือเขาได้อยู่บ่เพราะเราไปแก้ถุง อ่าค่อยผูก โอ้โห น้ำปลาร้าน้ำปลาร้าเด้อมวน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  โอ้ย คนละขวดคนละขวดคนละขวด คนเดียวคนเดียวลูกคนเดียว คนเดียวคนเดียวลูกคนเดียว คนเดียวคนเดียวคนเดียว โอ้แป๊บเดียวนะคะ อ๋อบอกเอา ข้างหลังค่ะ คนละขวดคนละขวดคนละขวด มาเลยค่ะ เอา ต้องใครตีลังกาเนาะ ของใครหล่น ฮะ มาลูกอ่ะ ครับ นี่ลูกนี่นี่นี่จ้า เอาไปตำมะฮุงได้ละ เอาไหมลูกเอาไหมอันนี้ครับ สีแดงค่ะ สีแดงใส่ตำค่ะ เอาสีไหน ครับขอให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อ คุณแม่ขอบคุณป้าแตนเด้อขอบคุณป้าแตนเด้อ <laughs> เหลือไว้ตำบ้างนะคะ เอฟ ซี
ใจ ว่าพี่มี พิธีกรให้กับทางผู้ใหญ่ ปัญญาราชบัวน้อยนะครับ ซึ่งท่านก็คือได้รับพระราชทานกองทุนแม่ของแผ่นดินให้ทำหน้าที่พิธีกรตลอดไปครับ
ครับเรียนเชิญท่าน ปณวิทย์บุญตังขวณิชนะครับนายอำเภอบ้านม่วงนะครับอัญเชิญเงินพระราชทานขวัญถุงนะครับ ประจำจุด นะครับเรียนเชิญนะครับผู้ที่อัญเชิญพานพุ่มดอก เงินพุ่มทองนะครับ ค่อยวางพร้อมกันนะครับ วางเสร็จนะครับถอยหลังนะครับสองเก้าแล้วทำความเคารพ ครับลำดับต่อไปนะครับเป็น พิธีอัญเชิญพานพุ่มเงินพุ่มทองนะครับวางพร้อมกัน
ร้านหนูฮิตไปหน่อยนะคะ พี่ขออนุญาต
อืม
ครับลำดับต่อไปนะครับจะเป็น อัญเชิญ ธูปเทียนแพนะครับกรวยดอกไม้ธูปเทียนแพนะครับประจำจุดนะครับวางเสร็จนะครับ ถวายความเคารพนะครับแล้วก็ ต่อด้วยดอกไม้นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับพิธี อัญเชิญเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับในวันพฤหัสบดี ที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บ้านสอฤษีหมู่ที่ แปด ตำบลบ่อแก้ว อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร นะครับ สำหรับพิธีแห่อัญเชิญนะครับก็มาถึงบริเวณพิธีนะครับจากนี้ไปนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับท่านประธานในพิธีนะครับได้เดินทางมาถึง ครับได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับสักครู่นะครับในกระบวนการนะครับพิธีต่อไปนะครับก็จะ เป็นการ เชิญชวนนะครับผู้ที่เข้าร่วมพิธีทุกท่านนะครับได้ พักผ่อนนะครับตามอัธยาศัยนะครับสักครู่หนึ่งนะครับรอท่านประธานนะครับจากนั้นนะครับหลังจากที่ทุกท่านนะครับพักผ่อนแล้วนะครับดื่มน้ำดื่มท่านะครับส่วนนางรำนะครับผู้ที่ นางฟ้านะครับนางรำอัญเชิญกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับวันนี้ก็จะได้ทำการแสดงนะครับ
อืม
แสดงโชว์นะครับก็คือนางฟ้านางรำเครือข่ายกองทุนแม่ของอำเภอบ้านม่วงนะครับก็เป็นการแสดงชุด
ทำการแสดงโชว์นะคะ นี่นะคะ ก็มีนะคะ นี่ตะกร้านะคะ
รำประกอบเพลงกองทุนแม่
มีกล่องข้าวมีตะกร้าสวยๆนะคะ
ของแผ่นดินนะครับ ครับสำหรับนางรำนะครับก็เตรียมรอสักครู่นะครับ
เดี๋ยวจะมีแสดงนะคะ เดี๋ยวจะมีนางรำแสดง
ครับก็ ให้ทุกท่านพักผ่อนนะครับสำหรับหัวหน้าส่วนราชการนะครับพิธี ในวันนี้นะครับชุดขาวนะครับหัวหน้าส่วนราชการและก็ผู้เข้าร่วม
ลูกอย่าทะเลาะกันกินกินกิน โอ้โห อย่าทะเลาะกันนะลูกอย่าทะเลาะกันกินด้วยกันกินด้วยกัน กินด้วยกันอย่าทะเลาะกันนะอย่าอย่าอย่า อย่าทะเลาะกันนะลูกกินด้วยกันนะอ่ะกินกินกินโอ้ย เอาข้าวใส่ไข่เจียวกิน อย่าอย่าทะเลาะกันลูกกินด้วยกันกินด้วยกัน อ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งกินอาหารลูก นั่งลงครับนั่งลงครับกินดีๆครับมากินเร็วๆ นั่งกินลูกเออนั่งกินนั่งกิน อ่ะนั่งลง นั่งลงครับ นั่งลงนี่นั่งลง เวลากินอาหารให้นั่งลงสิลูกเอ๋ย นั่งลงลูกถังเงินถังทองเอากินเออนั่นแหละลูกนั่งลงนั่งลง นั่งลงลูกนั่งลงนั่งกินอาหารเออนั่งลง นะนั่งลงนะลูกเอากินกินกิน กินแบบมีมารยาทนะ อ้าวไม่นั่งแล้วเหรอลูก เอากินกิน ครั้งแรกก็ยังไม่เคยกินข้าวนะก็เลยลอง ทดลองดู เขาก็กินได้